น้องแบบจริงมีขนมปังแอบด้วย
มีอะไรคะมะม่วงอะไรนะ
อันนี้อะไรนะแม่ เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยว
เปรี้ยว
อ่ะ
อันนี้มันอันนี้
อันนั้นมัน
ไอ้คนน่ะ
เปรี้ยว กินวันเนี้ยให้ กี้เป็นมะม่วง
อันไหนอันไหนดับเผ็ด
อีไหม อีป่ะเอามากินอันหนึ่ง
เขามีดับเผ็ดด้วยนะ
ก็ถ้ากินขนาดนี้ไม่อีก็ไม่
เอาอันนั้นเอาอันนี้เอาอันนี้
มีดับเผ็ดด้วยนะพี่ฝ้าย
ไม่ไหวแล้ว กินแต่มะม่วงอ่ะเห็นไหม
เขากินขนมปังดับเผ็ด
กูมีชายสารวิน
น้ำพลอยนะคะ
ใช่ไหมขาดมะม่วงไม่
เอ๊ะเงินน้ำพลอย ไม่เอา
ชาตินี้
นี่มั่ง เอ้ยมันนอนนู้น
เบาหวาน
สุวรรณก็มีโอกาสที่จะมี
เนี่ยจิ้มเบาหวาน
ปลาหวานเซเว่น
แต่หนูว่าเบาหวานอร่อยนะ
และใครล่ะ ที่จะล้างไอ้มันสาวินนะ
เอ้าอันนู้นก็มีพี่ฝ้ายนี่
ฮะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น
กินมะม่วงไป
ก็บอกต้องไปรับตอนพ่อ
อันนี้มันเป็นแบบดำปะ
ต้องขอรับอาสาไปล้างอายแทนพระองค์ท่านเองพระเจ้าค่ะ
อันนี้อะไรกะปิ
ไม่รู้ว่าหนู
อันนี้อะไรวะ
ขอให้ซื้อมาจากไหนอะ
เฮ้ยนี่มีเกลือด้วยอ่ะ
เออ
แล้วนี่
พริกเกลือ
ก็ต้องการกำลังทหาร
อะไร
น้ำปลาหวาน
อะไรกุ้งนะ
สักคน
กุ้งกุ้งเลย
การกำลังพวกคน
น้ำปลาหวานกุ้ง
ไอ้หนู
และที่ในวันครั้งนี้
เดี๋ยวเลย
อันนี้อันเปรี้ยวๆอ่ะอันเปรี้ยวๆอ่ะ
ก็บอกไม่ต้องการ ให้เกิดการนองเลือดเกิดขึ้น
แล้วหนูกินมัน
ก็บอกมีวิธี ที่จะพาทั้งสองคนเข้ามาที่นี่
ไม่ได้หรอกนะมาหลอกกินนะไม่ได้หลอก
ผมข้าไม่ต้องการพระเจ้าค่ะ
หลอกถ่ายเพื่อ
ไม่เปรี้ยว
ผมแค่มาช่วยบนทหารแค่นี้พอแล้วพระเจ้าค่ะ
มะม่วงหาวพี่ไหมล่ะ มะม่วงหาวพี่อ่ะ
กินไม่เป็นแบบพี่อร่อยเหรอ
เปรี้ยวอร่อยมากอันนี้มะม่วงหาวอร่อย
แล้วหนูกินไม่เป็นนะ
อ่ะ อร่อย เปรี้ยว
เรากด ไปยัง
นี่พลอยอันนี้พลอยนะคะ โอ้ยมือบัง ไอ้นี่มะม่วง เอามะม่วงหาว โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ชวนพบ หาทางสงบ
อันนี้มะม่วงหาวนะคะพกมาทุกวัน
แต่ยงยอง ก็จงทั้ง
อร่อยมากค่ะ น้องดาวกินอะไรคะ น้องดาวกินอะไรคะ น้องดาวกินอะไรคะกินอะไรคะส้มตำเหรอ
ตำซั่วค่ะ
น้องดินกินอะไรคะ เจ๊ดินกินอะไรคะ ส้มตำเหรอคะ พ่อปู่นะ นี่เป็นพ่อปู่ นี้มีรายการมาถ่ายทำนะคะน้องแบงค์นะคะ เออนะคะ อันนี้น้องเบลนะคะ น้องเบลค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ ออกแล้วออกแล้วน้องบอลก็เฝ้าแต่ต้นกล้วยนะไม่ไปไหนเลยนะ
เพราะหน้ามันเหมือนกล้วยค่ะมันชอบกินกล้วยค่ะ
หน้าเหมือนอะไรนะ กินกล้วยค่ะ
ปลาชอบกินกล้วยค่ะ
กินกล้วยค่ะ
หน้าเหมือนกล้วยหน้าเหมือนนี่ไงค่ะ
อ๋อลิงเหรอ